สวัสดีจ้า เดี๋ยวจะพาไปไหนรู้ไหม สิพาไปเบิ่งตลาดนัดอยู่ข้างล่าง ตลาดนัดหมู่บ้านแม่ไหย่น้อยนะคะ กินยาก่อน แม่น้อยยังบ่ได้กินข้าวเช้า แต่ว่าเห็นเขาว่าเขาขายพวกกาแฟกาแฟนั่นก็สิลงไปตลาดนัดพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ในหมู่บ้านแม่ไหย่น้อยนี่แหละ อยู่หม่องเขาทิ้งขยะ ใส่เสื้อกันหนาวก่อน กระเป๋าตังค์อยู่ไสวะ เบิ่งก่อนว่ามื้อนั้นไปเสื้อตัวใด เอา หากระเป๋าเงินก่อนพี่น้อง ใส่เสื้อตัวใดไปน้องกัน พาไปเบิ่งตลาดนัด <laughs> ตลาดนัดหมู่บ้านน้อยๆในสวีเดนสิเป็นจังใดในหมู่บ้านแม่น้อยนี่แหละ พาแต่พี่น้องกินข้าวนั่งเว้าหลายกระเบือเนาะพี่น้องเนาะพาไปดูรูปแบบที่มันหลากหลายมั่ง จะได้ไม่จำเจ เอาขยะลงไปทิ้งด้วย ในกระเป๋าเงินแล้วถือว่าได้ไปไปได้แล้ว เสื้อตัวนี้ตั้งแต่สมัยอ้วนๆเด้นี่ คู่กันกับสีขาว สีขาวให้แม่จอยไปแล้ว เสื้อสีดำไว้เพราะสีดำมัน จำเป็นต้องใช้ให้ใครไม่ได้ไปเฮา พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยอาบน้ำสระผมพึ่งแห้งนะ ยังบ่แห้งดี ไปได้ใส่เกิบก่อน เดี๋ยวสกอโก อืม ลบเจ็ด <laughs> Under cool weather Under cool ลบเจ็ดลบเจ็ด เอ้ย ไป ให้ดู ป๊าดเย็นหัวจ้อยๆนะหัวเย็นจ้อยๆนะ ผมยังพันได้แห้งดีแต่ว่ากลับไปโลด เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าตึกสีเหลืองนี่ ตลาดนัด พ่อใหญ่ บอกเมื่อวานนี่ เออฉันลืมบอกเธอเพิ่นอ่านหนังสือพิมพ์ เขาลงหนังสือพิมพ์ว่าตลาดนัดหมู่บ้านเฮาวันวันเสาร์ ห้าโมงเช้าฮอดสี่โมงแลง แหน่คือบ่บอกข่อย มันผ่านไปละติว่าซั่นมื้ออื่นมื้ออื่นว่าซั่น มื้อเช้าก็เลยมาปลุก ไปไหนเจ้าสิไปอยู่บ่ ไปเดี๋ยวข่อยอาบน้ำสระผมก่อน เอาขยะไปทิ้งน้ำแน่เด้อ อุ้ยบ่บอกข่อยก็ทิ้งอยู่ สิไปไสออกไปไสก็ต้องพุ่นน่ะ ยากนำขยะซะก่อน มื้อนี้วันหยุด แห้งเงียบกริบ วันหยุดเด็กน้อยก็มาเล่นอยู่โรงเรียนอยู่ได้พี่น้องลางคน หนาวหนาวเห็นบ่พุ่น เขาเจ้ามาตลาดนัดกันตลาดเขาลงไปจอดอยู่ในโรงเรียน แม้ว่าแต่เริ่มในชั่วโมงนิดๆทิ้งขยะก่อนค่ะ เด็กน้อยแล่นเล่นอยู่ ทิ้งขยะแป๊บหนึ่งนะ ไปไปไป นี่เด้มันบอกว่าตลาดนัด แม่น้อย เห็นอยู่ในหน้านี่ ตลาดนัดเริ่มสิบเอ็ดโมงฮอดสิบหก ไป โอ้ยหนาวใส่หมวกก่อน เอาลืมหมวกอีโมง ตอนนี้ไปเซนี่เขาเอาของเอาตู้ไว้ยังสี่ละคันเฮามีอัน เฮามีอันพัสดุใหญ่ๆเขาเจ้าสิให้เฮามาเปิดเอาเด้ นี่เด้ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง กลับกล้องก่อน ตลาดนัดจ้า อันนี้ขายช็อกโกแลต ชิ้นละสิบห้าสามชิ้นสามสิบ อุ้ย ขนมกับกาแฟ อุ้ยหมอนเล็กน้อย อันเล็กน้อยมันถืออม ของที่ระลึก ของที่ระลึกในคริสต์มาส อันนี้ขายหยังโอ้ยขายเนื้อ ขายเนื้อ ขายช็อกโกแลต เอ่อขาย แอปเปิลมูสเดี๋ยวแม่สิซื้อกิน เมืองก่อนไปแต่ซื้ออิหยังส่งไปให้ลูกวะ ว้ากระเป๋าหน่อยๆคือแพงค่ะคริสต์มาส พวงกุญแจแปดสิบ เราเราหนาวเราเขย่าตุบๆอยู่ หมวก หมวกก็เกงในก็สุดใส่คริสต์มาส อันนี้ของทีมกีฬาที่พ่อใหญ่เพิ่นเชียร์อยู่ ขายกินเอ่อขายกาแฟแล้วก็ให้ขนมแถมขนมแค่ละสิบ รองเท้า ใส่ในบ้าน โอ้ยบ่ได้ติดกิ๊บผมตกตะเสะตะสะแท้วะ อืมแผ่นเสียงมาเฮ็ดหม้องขวดวางขวด ไอเดียดีเนาะ เนี่ยแหละหมู่บ้านแม่น้อยก็สิมีร้านรวงอยู่ประมาณนี้ ร้านเสริมสวยร้านสักคิ้วร้านตัดผมร้านตัดผมมีอยู่สามแล้วก็อบซาวน่า ร้านอาหารร้านหนึ่ง ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน ร้านตัดผมอยู่ทางนั้น นะขนมคริสต์โอ้บักทั่วบักทั่วเฮากำลังมาทั่วแขก ทั่วเคลือบน้ำตาล เฮาแต่สิมาตั้งเตาพี่น้อง ต้องรอโอ้นั่นเด้เด้เด้เขาออกมาโชว์ในเดี๋ยวร้านเขาเฮ็ด ถั่วเคลือบ ซื้อไปให้บีบี มันก็สินานฮอดมันก็สิหยาบอยู่แหละ เอาซ้ำในถุงนั่นแหละเนาะ บางปอนมันอยากซิมแต่ว่า คนกำลังเริ่มมา อันนั้นขายหยังแฮมเบอร์เกอร์ ซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินนั่นน่ะ นี่เด็กเขากำลังสิเฮ็ด อุ้ยเขามีอันนั้นนำ ปาท่องโก๋สเปนด้วยแหละเออเดี๋ยวจะซื้อขึ้นไปกิน โอเคโอเคแล้วสิมาซื้อเขาต่อคิวกันอยู่ ซื้อขึ้นไปกินเทิงบ้านดอกกินอยู่นี่คือสิบ่ไหวดอกตายแน่ อยากกินขนมปาท่องโก๋สเปนอ่ะ เดี๋ยวรอมันทอดก่อน ซื้อกาแฟพี่น้อง ซื้อกาแฟกับสาวหน่อย อ๋อมีแห้ง อย่างหนาว เรียกว่ามันเขาขายเนื้อล่ามบ่แม่น เขาขายเป็นเคบับล่าม แบบว่าซื้อแบบห่อขนมปังกันไหมเคบับห่อนะ หนาว ร้านอาหารที่ไม่น้อยเคยเฮ็ดงาน ร้านแรกที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา ในการเฮ็ดงานร้านอาหารสวีเดนให้
Så är det ju sambon bygger ju alla bikupor själv så att bina bor ju bara i träkupor.
อ๋ออ๋อ jag vet jag det som tar om själv i skogen อ๋อ
Så inget. Ja, vi bygger dem själva.
อ๋อ น้ำผึ้งธรรมชาติไม่ได้ซื้อสาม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 แพ็คโอเค
Precis.
jag tar det som tre olika
Ja.
ไม่ได้ซิมแล้วแซ่บ ไปให้บีบี ปังปอนบ่รู้มันสิเอาบ่เดี๋ยวขึ้นไปทางบ้านสิถามมันก่อนนะคะถ้ามันอยากซิมก็สิส่งไปให้เนาะ Vilken nummer kan jag ge mig för โอเคจ่ายเงินก่อน Så mycket แม่นายซื้อเกล็ด น้ำที่เขานิยมกิน ช่วงคริสต์มาสค่ะแต่ว่าบ่มีแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ ไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ โอ้ยมันหนาวมันต้องกินอีหยังอุ่นๆพี่น้อง วางก่อน ของขวัญปัดบ่มีแนวใส่ เดี๋ยวเบิ่ง ใส่ในถุงน้ำผึ้ง มึงอย่าขาดเด้อ ถุงมือบ่ได้ใส่มาใส่ถุงมือก็ใส่บ่ได้อีกคายบ่ได้อีกพี่น้อง น้ำเกลือกมันจะเป็นสีแดงๆหอมๆ หอมเครื่องเทศเฮ้ยซาตาคันดอกขนาดปกปุ่นบ่ได้ Tak. Tak. ถ่ายรูปก็ซันตา <laughs> มีซันตามาแล้วมาแจก เกรกมันสิเป็นหวานหวาน สมสมหอมหอมเครื่องเทศค่ะ ปกติเขาสิใส่เหล้า ใส่วอดก้าลงไปนำ กินสำหรับหน้าหนาวหรือว่าบางคนออกไปตกปลาจั่งซี้นะ